ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมมาเอารถนะฮะมินิบัสนะฮะรถนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มี2กรณีนะครับเดี๋ยวจะมาปลุกก่อนนะครับว่ามันจะขับได้ไหมฮะ ถ้าขับได้ก็เดี๋ยวให้หัวหน้าสอนขับกลับนะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยว จะลากนะครับเดี๋ยวจะ แบบว่าไม่อยากทำให้รถคันนี้มันช้ำมากเกินนะบางทีอาจจะมี ลูกค้าอยากได้ไปทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ หรือว่าจะไปวิ่งนักเรียนนะครับเดี๋ยวไปดู นะครับหน้างานครับว่าจะ ยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เอาแบตเตอรี่มานะครับเอาแบตเตอรี่มาแล้วก็จะมา ปลุกนะครับคันนี้นะรถจอดก็น่าจะ เป็นปีแล้วครับผมว่านักเรียนไม่เปิดเป็นปีแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับคันนี้มันจะน่าใช้ไหมครับ นี่ฮะถึงแล้วน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี่หลงอำนาจเลย หัวหน้าสอนพาไปหลงอำนาจนะฮะนี่ รถ สายไฟเลยพี่ เดี๋ยวนะ
เข้าไปทับเลยป่ะล่ะ
สายไฟแล้วสายไฟต่ำๆสายเคเบิล เดี๋ยวนะ ปิดอยู่ประตูนะ เนี่ยตึกนี้เขาขายนะ ถอยมาดิถอยมาดิถอยมา ซ้ายหมดซ้ายเบิร์ดซ้ายเบิร์ด ในเมืองครับ นี่ไอ้หลงเดี๋ยวเจอกันครับไอ้หลง ซื้อไว้คันหนึ่ง ถอยมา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  ถอยมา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 เดี๋ยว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 ไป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  ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยถอยถอย ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง อย่างไร มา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 ตรงตรงมาตรงมาตรงมาอย่าหักอย่าหักอย่าหัก มา มาครับผมมาดูคันนี้ โอ้โห ทรงนี้ครับ นี่ฮะแปลกตาหน่อยครับสูงสูงเลย <laughs> 7 เมตรครับคันนี้นะฮะไม่ใช่รถมาจากกรุงเทพแน่นอนแหละครับ พ่อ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 ตาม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 พ่อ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  <laughs> นะฮะ โอ้จอด หลายปีแล้วมั้งเนี่ย นี่ฮะ รถโรงเรียนครับ อ๋อ อันนี้รถเก๋งด้วยนะฮะ ของใครไม่รู้นะฮะ ช่วงล่างเป็นอีซูครับ อีซูร้อยแรง
อย่างมีลม
ฮะ
อย่างมีลม
ล้มมันไม่อย่าง คันนี้ช่องมาวินมาซื้อไว้แล้วครับคันนี้ มันเอียงเลยเนาะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ประตู มีไว้ทำไม ตรงนี้ บันไดเหยียบขึ้นก็ไม่มี ทำเพื่อ อะไร ประตูกลางครับ กระจก <laughs> เลื่อนข้างนะกระจกเลื่อนข้าง ฮะ ฮะ จะพออย่างหัวหน้าสอนอะไร รถแอร์มาแปลงเป็นพัดลม ลักษณะนี้ นี่ฮะ โรงเรียนเจริญวิทยา น่าจะเอามาซ่อมละมั้งเนี่ย ว่าตัวนี้มันเป็นอู่ไหม นั่นบ่พี่บ่
เปลี่ยนอย่าง
มันซึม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 
มึงจะมาซื้อมึงก้มไปเบิ่งไป
นี่เดี๋ยวมันซึม
มึงจะเอาไปผู้ใดมาเติมให้มึง
ฮะ เดี๋ยวร้านยางข้างหน้าก็มีนี่เดี๋ยวบอกมันถือดึงสายลมมาพี่ ฟังพี่
ผมจะบอกเนี่ย
เป็นไหมได้ได้ โอ้โหข้างนี้ อ่ะ มีเสียงโทรศัพท์เข้าครับ เนี่ยเครื่องนี้ครับเครื่องถ่ายคลิปอยู่ ประตูตัวนี้ไม่แปลกมีนี่ไม่แปลกหรอก โอ้โหจะให้ครับจังเลยวะ <laughs> จะให้ครับจังเลยนี่ สภาพนี่ รถจอดละหนึ่งเบรกคลัตช์นะฮะ ไปหมดแล้วครับ ถ้ารถจอดนะ ทางนี้เดินไปไม่ได้ โอ้ไม่ต้องสตาร์ทออกพี่
บอกเราอีกที
เอาให้จังไหนครับในหาแนวลากเลยมันขี่ไม่ได้ดอกสภาพเนี่ย นี่เจ้าทอดกันชนนี่ออกนี่ มีแนวห้อยเลย
บ่ฮอดบ่มีบ่มีบ่มี
ฮะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดใส่
พี่อะไรมันอยู่ใส่สิ
มีรหัสเข้าอยู่ได้นะ ปอดสีไหม ขอ <laughs> จนบ่ได้ยินเสียง โอ้คันนี้ไม่ได้หรอก แต่ทรงสูงมากเลย ช่องแบตเตอรี่ มันเป็นรถแอร์ป่ะเนี่ยหรือรถต่อ อู่ไหน เนี่ยรถหกล้อมาต่อมา ลักษณะนี้มีแหนบ2ชั้นนะครับ แต่คัสซีสวยมากเลย ดูข้างหน้าดิ โอ้โห เนี่ยคัสซี่เล็ก ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ หักครับ ใส่รถบัสนะฮะ ถ้าใส่รถบัสมันชอบหัก ตัวถังมันหนักนะครับ น่าจะเป็นร้อยแรงครับตัวนี้ ลักษณะ โอ้ เข้ามาข้าง โล่งดีกระจกบานมาเริ่มเทิมเลย สภาพนี้ จะให้ปลุกขับ หมดเยอะครับ เจ้าหาอย่างนั้น
หาเราไปงัดทั้งหนา
ใช่ เอาบ่ได้เอาเครื่องมือมาป่ะ
เอาไปอย่าง
โอ้มันขับบ่ได้หรอกนี่ เบรกติดได้พี่ คาดตายแหละ เอาไปเหยียบมัน เหยียบเบรก รถจอดนี่เบรกติดยุ่งได้นี่
มึงจะเฝ้ามึงหาน้ำนี่แม่มาเฮ็ดยาง
4BC2
อันนั้นมาเพชรยาง
นะ
นะมาเฮ็ดยาง แล้วมันจะได้เมีย
เอาลมมาเติมละ เครื่อง 4BC2 ครับ โอ้ลากครับคันนี้ นะฮะลาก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  โอ้สภาพนี้มมีคนเอาไปเห็ดร้านกาแฟหรอก มันโบราณนี่นี่ ภาพนี้ นะฮะ มา เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับเนี่ยครับเครื่องนี้เขาโทรมาอยู่ คันนี้มันไม่ได้มาดูรถเลยนะครับมา โอนเงินมามัดจำนะครับ เห็นในเน็ตนะครับก็เลยโอนเงินมามัดจำนะครับ นะฮะโอ้มาดูสภาพแล้วทีแรกว่าจะปลุกนะครับปลุกขึ้นนะฮะ แล้วก็ยางมันรั่วนี่ขนาดลากยังลำบากเลยนะครับเพราะว่ายางมันรั่วล้อหลังนี่ล้อคู่เลยนะครับ นี่ฮะ จะลากก็ลำบากนะครับต้อง เนี่ยเสียเงินนะให้เขามา เปลี่ยนยางครับคันนี้นะฮะ เสียเวลานิดนึงครับ กลับค่ำอีกแล้วครับออกมาสายๆครับตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้วนะฮะ ร้านยางตรงข้ามเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับทำรถ6ล้อนะครับไม่มีบริการนอก สถานที่ นี่ฮะ ต้องตัดหน้าแล้วครับคันนี้นะ อันนี้ซื้อในเน็ตนะครับซื้อในกลุ่มนะครับกลุ่ม Facebook อ่ะ นายหน้าคนที่เขาไม่ได้ซื้อกับเจ้าของก็หรอกซื้อกับนายหน้านะครับ นายหน้าซื้อไว้นะครับเขาก็ไม่บอกว่ามัน ยางรั่วนะครับงั้นก็จะเตรียมยางมาแล้วนะครับเตรียมยางมาเปลี่ยนนะฮะ ข้างหน้านี่พอลากไปได้เติมลมได้อยู่แต่ยางหลังนี่โอ้โห น่าจะแตกคู่แล้ว ลักษณะนั้นนะ มาครับผมเดี๋ยวไปหา ร้านยางครับอยู่ข้างนอกครับ ในเมืองมันไม่มีหรอกนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ขี่รถกลับไปกับนายหน้านะครับไปตาม รถมาเปลี่ยนยางแต่ไม่มี <laughs> นะแต่อำนาจไม่มีเลยนะร้านเปลี่ยนยางก็ขอให้เขาเปลี่ยนแต่ยางรถกระบะนะครับเดี๋ยวจะถอดล้อนะครับ เดี๋ยวเอามาแรงมาขึ้น นะฮะเป็นอู่ พี่น้องครับอู่พี่น้องนะฮะอยู่แถวเส้นไป ออกอำนาจไปทาง ทาง เลิงนกทานะครับ เขาก็จะมา เอาแป๊บนะครับมาถอดนะฮะถอดล้อหลังนะครับถอดล้อหลัง นะฮะไปปะยางนะครับมาแล้วครับ อู่สองพี่น้องนะฮะ เขามาประเมินนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมว่ามันจะ ค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่นะครับ เขาจะปะเอาถอดยางแล้วก็ไปเติมลมเปลี่ยนยางให้ นะเนี่ย สองพี่น้องเจริญการช่างครับ เดี๋ยวมาคอยชมครับ ว่าเรา จะเสียค่าบริการเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาคอยชมครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะ นะครับ เขาจะพิจารณาเขาก็ไม่เคยรับนะครับงานหกล้อไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะฮะเขาไม่มี ปั๊มลมขึ้นรถนะฮะ ของผมมีอยู่แถวเริงนกทานะครับแต่ มันไกลเกินนะครับไม่อยากเรียกมานะครับ แต่ กลัวมันแพง หรือกลัวเขาไม่มาครับ นะ มาเดี๋ยวมาคอยชมครับ เอาไปต้มเลือต้ม <laughs> เอาไปเติมลมนะครับผมเติมลมข้างๆครับ น่าจะไม่รั่วนะครับ ป๋าแกบอกว่าน่าจะไม่รั่วแกไม่เอาตังค์ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณนะครับจันทเพชรยานยนต์นะครับที่ ไม่คิดตังค่า บริการเติมลมนะครับนะฮะให้ลูกน้องมา ส่งด้วยครับผม
เปิดหน้าเนี่ยเปิดหน้าช่างเปลี่ยนยางเลย
ฮะ ขอบคุณอะไรครับผมไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ นะฮะ มา เดี๋ยวมาเปลี่ยนครับเดี๋ยวมาเปลี่ยน
ดูช่างเปลี่ยนยางไอ้ช่าง เปิดหน้าหน่อยช่าง ลงยูทูบแล้วเร็ว คนที่ ประเทศนอกทั่วมาหามาเลยนะ
อ่ะเรียบร้อยครับ เนี่ย ให้ร้านพี่น้องนะครับ ร้านพี่น้องร้านยางนะครับร้านยางรถสไลด์นะครับมา เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มาถอดยางนะครับแล้วก็ไปเติมลมที่ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามตรงนี้นะฮะ ร้านยางคันนี้เขาไม่เอาตังค์ขอบคุณด้วยครับผม นะฮะก็ขอบคุณนะครับร้านนี้ด้วยครับพี่น้องนะครับมาเปลี่ยนให้นะครับค่าบริการก็500 บาทครับนะฮะ ก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ นะเพราะว่าเขาเอาลูกน้องมา2 คนนะครับ แล้วก็ ขี่รถมานะครับประมาณ 5-6 โลนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะแตกอีกไหม <laughs> ว่ามีเส้นไหนจะแตกอีกไหมครับนะฮะ รถจอดนานครับเนี่ยไปแล้วครับบริการรถยกนะครับใครอยากอยู่แถวอำนาจหรือพื้นที่ใกล้เคียงก็ใช้บริการได้ครับผม เนี่ยฮะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ